ส่องกระบะพันธุ์ใหม่ที่คนไทยอาจสนใจ ภายในสุดหรู ขุมพลังแบบไฮบริด แต่ราคาแสนถูก เริ่มต้นแค่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น foton ถือเป็นหนึ่งในค่ายยานยนต์ที่ทำตลาดในไทยปัจจุบัน ซึ่งปัจจุบันค่ายเน้นการทำตลาดไปในกลุ่มรถบรรทุกและรถตู้เชิงพาณิชย์ แต่ในฝั่งบ้านเกิดอย่างประเทศจีนนั้น ค่ายมีการทำตลาดหลากหลายรุ่น รวมไปถึงกลุ่มรถกระบะด้วย ในวันนี้เราจึงจะพาไปรู้จักกับหนึ่งในกระบะที่น่าสนใจของ foton ที่ในอนาคตนั้นอาจมีการเข้าทำตลาดในประเทศไทยเราด้วย Mars เซเว่น หนึ่งในกระบะที่ทำตลาดอยู่ในปัจจุบันของ foton โดยความน่าสนใจของรถยนต์รุ่นดังกล่าวนั้น คือมาพร้อมกับตัวถังขนาดใหญ่ พร้อมกับขุมพลังขับเคลื่อนแบบไฮบริด ที่สำคัญราคาเริ่มต้นเพียง ห้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น การออกแบบภายนอกโดยรวมนั้นให้ความดุดัน หน้ารถมาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ ขนาบข้างด้วยไฟส่องสว่างแนวตั้งแบบ Full Matrix แอล อี ดี พร้อมไฟส่องสว่างในเวลากลางวันรูปทรงตัว L ตำแหน่งกระจังหน้ามีการติดตั้งจุดไฟส่องสว่างบอกความกว้างตัวรถ ด้านข้างของรถนั้นมาพร้อมกับซุ้มล้อสีดำแบบ Wide Body ล้อแม็กลายพิเศษขนาด สิบเจ็ด และ สิบแปด นิ้ว หุ้มด้วยยางขนาด สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบแปด ระบบกันสะเทือนของรถด้านหน้าเป็นแบบ Double Wishbone ขณะที่ล้อคู่หลังนั้นเป็นแบบ Multi Link ช่วยลดอาการกระด้างของตัวรถ เพิ่มความนุ่มนวลและประสิทธิภาพการยึดเกาะถนนในการขับขี่ โดยมิติตัวถังของรถนั้นมีความยาว ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร กว้าง สองพัน มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาว สามพันห้าร้อยห้า มิลลิเมตร ขณะที่ภายในของรถนั้นมาพร้อมกับการตกแต่งที่ค่อนข้างหรูหราและทันสมัย ห้องโดยสารถูกออกแบบให้เงียบ และลดการสั่นสะเทือนลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่สบาย เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแบบสังเคราะห์ ฝั่งคนขับปรับด้วยไฟฟ้าได้ สิบ ทิศทาง หน้าจอแสดงผลส่วนกลางขนาด สิบสี่จุดหก นิ้ว รองรับการอัปเดตแบบ โอ ที เอ ขณะที่หน้าจอแสดงผลการขับขี่หลังพวงมาลัยนั้น เป็นแบบดิจิตอลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ในส่วนของขุมพลังขับเคลื่อนนั้น ตัวรถมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ ความจุ สองจุดศูนย์ ลิตร ทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า สี่สิบแปด โวลต์ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ และทางเลือกที่เป็นเกียร์แบบธรรมดา หก สปีด ด้านราคาจำหน่ายนั้น foton Mars เซเว่น มีค่าตัวเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย หยวน หรือประมาณ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทในรุ่นเริ่มต้น ขณะที่รุ่นท็อปนั้นมีค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันแปดร้อย หยวน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ราว แปดแสนสองหมื่นสองพัน บาท เรียกได้ว่าเป็นราคาที่ดูดีอย่างมากสำหรับกระบะขนาดใหญ่ที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัยขนาดนี้ ส่วนการทำตลาดในประเทศไทยนั้น ปัจจุบัน Foton มีการทำตลาดเฉพาะกลุ่มรถยนต์และรถบรรทุกสำหรับเชิงพาณิชย์เท่านั้น โดยยังไม่มีแผนสำหรับการทำตลาดรถกระบะในขณะนี้ ส่วนในอนาคตจะมีการเพิ่มโมเดลสำหรับการทำตลาดหรือไม่นั้น เราต้องติดตามกันต่อไป เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง สำหรับกระบะขุมพลังไฮบริดคันนี้ น่าสนใจหรือไม่ หากมีการเข้าทำตลาดในไทย ด้วยราคาที่สูงขึ้นมาหน่อย จะน่าสนใจหรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ